เรียกว่าไม่ได้ขุดเหมืองเรามาสร้างเหมืองกันดีกว่า เออ ไม่สนใจมันนั่นแล้วกันนะ เรามาอยู่ข้างล่างดีกว่านะไปอยู่บนเรากลับอยู่บนนุถ้ำกันดีกว่า ช่องมาแล้วโลกเนี้ย เออ ผมไม่อยากเป็นแล้ว มันมันนอนกันตรงนี้ดีกว่านะ โหผมสร้างมาขนาดนี้ผมผมล้อกำแพงในท่านเลยเนี่ย จริงนะผมลองมันเราผมสร้างผมขุดแล้วก็ปลูกต้นไม้เนี่ยไอ้ต้นไม้เนี่ยคือประเด็นคือมันปลูกแล้วมันได้สูงมากเลยนะ ถ้าผมขุดแล้วผมปลูกมันได้ผมได้ผมสร้างปะเออกำกำแพงได้เลยอะกำแพงในท่านอะ แพงแบบหกสิบเมตรได้อะ แต่ว่าผมก็ต้องใช้เวลานานเหมือนเดิมอะเอาโปรเจกต์นี้ จะทิ้งมันไปก่อนแล้วกัน เออ ไอไอไอบ้านใต้น้ำมันยังไม่ทำด้วยซ้ำอะ เออยังไม่เสร็จเลยซ้ำอะมาสร้างโปรเจกต์ใหม่แล้วโปรเจกต์ใหม่กูไม่กูใครใครจะหลังบอก แต่ว่าข้อดีคือไอ้สร้างกำแพงเนี่ยแค่ต่อแล้วก็ วิ่งไปก็เสร็จแล้วละมั้งแต่ว่าใช้เวลานานเหมือนเดิม เออถึงมันจะดูมันจะดูเหมือนง่ายนะจริงความจริงมันโคตรจะนานแล้วก็โคตรแล้วก็ต้องกะแบบกะด้วยนะระยะทางอะ แล้วก็ต้องใช้บล็อกโคตรเยอะ แค่ผมขุดนี่ไม่พอเลยรอบบ้าน อืม โอ้โห ถ้าผมขุดนานแค่ไหนผมจะรู้จะปลูกต้นไม้นี่ได้เนี่ยหืม เหมือนมาขุดมาขุดมาขุดหาแร่คุณมามาแบบมาขุดหาหินธรรมดาเฉยๆอะ เออ ช่างหินแล้วนะ แล้วผมจะเดินไปยังไงวะเนี่ย เออเอออืม เออ คนแบบคนจีนนี่นะ ไม่ดี ไม่ไม่ไม่กระโดดหรอกนะฮะไม่ได้กระโดดไม่ได้กระโดดหรอก เฮ้ย คิดกลับไปกลับมานะ ถ้าผมเดินเข้านี่ล่ะ ไม่แน่เราอาจจะเจอยุคโลกใบไหนก็ได้นะ อืม ไม่แน่นะผมจะเจอต้นไม้ก็ได้อะผมได้เวลาผมได้เวลาแก้แค้นมันแล้วนะในเมื่อในโลกเก่าแก้แค้นได้เรามาแก้แค้นมันในล็อกกันดีกว่า ไม่งั้นผมจะเจอแกร้อยตัวแต่ว่าผมก็ช่างมันนะ เรามาแก้แค้นด้วยเปลวไฟกันดีกว่า อืมพวกนี้มันคิดผิดหรือเปล่าวะเนี่ยมาอยู่ที่เองแพ้ทางเนี่ยนรกเลยเฮ้ยร้อนขนาดอุ่นขนาดนี้ยังมาอยู่เฉยอะ ไม่ใช่มันอยู่มันมันมาอยู่จริงนะ เรียกว่าพวกนี้มันสปอนทุกที่จริงๆนะ เออ ผมอยากคิดว่า ถึงแม้เราจะมีเดมอน แล้วแต่ว่าผมก็ยังไม่มีชุดเกราะดีๆเลย ถึงแม้ชุดเกราะดีๆผมก็คือเดมอนนะนะ แต่เราก็มีชุดเกราะระดับกลางอยู่ฮะ เดี๋ยวมันหาโคตรยากเลยผม อืม ถ้าหาดีก็หาได้นะแต่ว่า อืมผมมันตายเร็วอยู่แล้วแฮะถ้ามันถ้าผมไม่มีตัวเหยื่อแล้วนะ เย้ยนี่มันมันที่ผมมันไม่ใช่แทงนี่หว่ามันแค่ละเหยื่อมันแทงเขาทืบตายอ่ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะเข้ามาเนี่ย เฮ้ย โย่โอเคมาละมาละเฮ้ยยังไม่ เออ ผมคิดว่าผมไม่ได้กลับบ้านเก่าแล้วแหละ จะรู้อะไรเปล่าพวก คอยมีคอยมีไฟเช็ค เฮ้ยคิดผิดแล้วคิดผิดแล้วคิดผิดอย่างสูงแล้วผมก็เดินมานี่อย่างสูงโอ้ยอ๋ออ๋อ ใช่เราคิดผิดฝั่งนู้นก็คิดผิดเหมือนกัน มันจะขังผมมันจะผนึกผมและใช่ผมก็ผนึกตัวเองไม่ได้ สวยละสวย สวยละสวยละสวยละ สวยละโอ้ผมโอ้โหแล้วเราเรามาเกิดไบโอมโซนที่มันติดไฟที่แผ่ ผมว่าอยู่ตรงที่ไฟที่แรงที่สุดในแมคค้าก็คือไฟสีฟ้านี่แหละ เรียกว่ามันฆ่าไอ้หนอนนี้ได้ชิวๆเลยแล้วก็มาฆ่าผมได้ชิวๆเหมือนกัน คิดผิดโคตรๆเลยว่า หญิงพาสถาดีไหมหญิงพาสถาก็ไม่รอดเหมือนกันนะนี่ก็ขุดไปอย่างคนชายฉลาดนะ สตีฟ ชิบชิบ ถึงแม้จะสูงไปหน่อยแต่ว่าเออ ในประกันเราจะรอดแน่ อืม